ผมอยู่ที่ซอย sukhumvit สามสิบเก้า ครับที่เห็นข้างหน้าเนี่ยครับแล้วก็พอตรงมาจนถึงตัวตึกสูงๆเนี่ยครับ เอฟ เอ็ม เนี่ยครับเป็นตึก เอ่อที่จะมีแยกอยู่นะครับผมไม่แน่ใจเขาชื่อตึกอะไร แล้วก็จะมีเจ้า วายโซนะครับแล้วก็บิสโทบาร์มีหอไอเฟลอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ มองเข้ามาเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยฮะแต่จริงๆแล้วในนี้จะมีร้านราเมงอยู่ร้านหนึ่งครับชื่อว่าราเมนบังคาร่านะครับซึ่งผมชอบทานมากครับ ก็เลยจะแนะนำเพื่อนๆในอร่อย บี เค เค ให้ดูกันครับ นี่คือหน้าร้านครับ ด้านนี้จะมีร้านบาร์บีคิวเกาหลีด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับต้องร้านนี้เลยครับ ราเมงบังคาร่านี่ครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันครับ ที่นั่งรอฮะ วันนี้เราพาสองสาวญี่ปุ่นจากเมืองฮอกไกโดแล้วก็จากเมืองนากนินิงาตะครับ มาครับทานบะหมี่ด้วย ไหนๆเราจะทานราเมงญี่ปุ่นแท้ๆแล้วนะครับต้องกินแบบญี่ปุ่นด้วยคือเขาจะมีกระเทียมอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเจ้าเครื่องเนี่ยครับ ไว้ให้บดน้ำกระเทียมลงไปเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้ราเมงนะครับแล้วแต่ถ้าคนไม่ชอบทานกระเทียมก็ไม่ต้องแต่ว่าเขาจะทานกันแบบนี้นะครับเขาจะบดสดลงเนี้ยลงไปเลยในราเมนนะครับแล้วก็ โรยหน้ามันก่อนที่จะปรุงอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวราเมงมาแล้วผมทำให้ดู มาแล้วครับเจ้าบูตะราเมงของผมนะครับหน้าตาโห หิวเลยครับ นี่ครับ ให้ดูทุกมุมทุกมิติเลยครับ แต่ก็ยังมีอย่างอื่นด้วยนะครับที่สาวๆทางมาก็จะเป็นตัวเจ้าสามชั้นเนี่ยครับที่เป็นเมนูฮิตนะครับ มีท็อปปิ้งไข่เกี๊ยวซ่านะครับแล้วก็หมูตุ๋นด้วยนะครับแล้วเราก็ ผมจะลองทำเจ้ากระเทียมนี้ดูครับ เป็นเครื่องนะ จะเอา เจ้านี้ออกมาใส่กระเทียมไหม จะลองกดมันดู เกิดอะไรขึ้น ยังไม่ออก อ๋ออย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ ลองกดมันก่อน มันยังติดอยู่ข้างในเลยสงสัยเขาเอาแต่น้ำหรือว่านิดหน่อยเนี่ยครับงั้นผมเอาแค่นี้ก่อนละกัน น่าทานมาก เดี๋ยวผมลุยก่อนแล้วกันครับ
ยินดูไข่แจ๊ค
ลองชิมเจ้าเส้นนี้ก่อน เส้นครับ เส้นเหนียวครับ แล้วก็ ไม่เละครับ จะแข็งนิดๆนะฮะ ทีนี้ผมจะลองชิมเจ้าบูตะนะครับ
ยิน
อือหือ
กินชิ้นนี้ไปไม่ธรรมดาเนี่ย
หมูอร่อยมากครับ หมูอร่อยมากครับขอบอกครับยังไงลองมาชิมเองครับเดี๋ยวตอนนี้ผมหยุด ไว้แค่นี้ครับให้จินตนาการเราเองฮะ ราเมนบาคาร่าครับ เรียบร้อยครับโล่งครับเหมือนโดนถล่มฮะ อร่อยมากนะครับอร่อยมากจริงๆนะครับหลายๆคนบอก ราเมงร้านนี้คือ อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินราเมงมานะครับเพราะนั้นต้องมาลองเองครับว่าอร่อยจริงเปล่าครับ ราเมงบาคาร่าครับ